ครับขอต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ช่องของคุณณัฏฐ์ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่พยากรณ์ดวงชะตานะครับที่ไป24พร้อมเลยครับเคล็ดลับดีๆนะครับสำหรับการปรับเปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตาครับแบบทำง่ายๆทำได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับและในคลิปนี้นะครับก็มีคลิปดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีธนูนะครับหรือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 23 ครับพฤศจิกายนนะครับจนถึงวันที่ 21 ธันวาคมเลยนะครับก็เป็นเกณฑ์ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีธนูนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพยากรณ์กันนะครับว่า ดวงชะตานะครับของคนที่เกิดในราศีธนูประจำเดือนกรกฎาคมนะครับจะมีเกณฑ์ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็คือทั้งเราคุยกันทั้ง4เรื่องครับ4เรื่อง4หัวข้อคือการงานนะครับการเงินนะครับความรักแล้วก็สุขภาพด้วยนะครับเดี๋ยวคนนั้นเป็นตัวแทนนะครับเลือกไพ่หยิบไพ่นะครับของชาว ราศีธนู นะครับเราจะมาเปิดไพ่ครับแล้วก็ ฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าเกณฑ์ดวงชะตานะครับของคนที่เกิดในราศีธนู จะมีเกณฑ์ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ เราเริ่มกันจากเรื่องของการงานก่อนเลยละกันนะครับการงานของ ชาวราศีธนูเนี่ยยกตัวว่าเป็นช่วงที่เหนื่อยอยู่เลยครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ครับยังเป็นช่วงที่เหนื่อยนะครับดวงที่ต้องอดทนนะครับดวงที่ต้อง ใช้ความอดทนใช้เหตุใช้ผลนะครับในการทำงานเยอะนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าดูแล้วอาจจะมีเรื่องครับที่ต้องให้คิดให้ตัดสินใจเยอะทีเดียวในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ นะครับ ก็ต้องคิดต้องวางแผนให้ดีแล้วกันหรือแม้กระทั่งถ้าท่านที่ทำงานหลายอย่างครับอาจต้องวนเวียนเปลี่ยนงานกันทำแล้วเพื่อสร้างรายได้ เพื่อให้เกิดรายได้ที่มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอาจต้องมีการมีปรับเปลี่ยนนะครับหรือแม้กระทั่งอาจจะต้องมีการเพิ่มก็ได้นะครับมีการเพิ่มงานหรือว่าปรับเปลี่ยนรูปแบบกับการทำงานนะครับแต่เพียงว่าผลที่ได้อาจยัง ต้องรอคอยหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้เกิดผลแบบปุ๊บปั๊บนะครับอาจต้องรอคอยนะครับก็ถึงจะเห็นผลได้นะครับก็ยังบอกว่าเป็นการงานที่เหนื่อยอยู่แล้วกันนะครับสำหรับ ชาวราศีธนูในเดือนกรกฎาคมนี้มาดูการเงินกันบ้างนะครับสำหรับเรื่องของการเงิน นะครับสำหรับ ราศีธนูนะครับการเงินต้องว่าระวังเหตุที่ ต้องใช้เงินแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันนะครับอาจจะเป็นรายจ่ายที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิดไม่ได้เตรียมตัวเอาไว้ก่อนนะครับแต่ก็มีเข้ามาทำให้เราจะต้องจ่ายก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเดือนครับในเดือนหน้านี้อาจจะเป็นเดือนที่ต้องอาจจะหมุนเงินเยอะนิดหนึ่งนะครับเข้าซ้ายจ่ายขวากันทีเดียวหรือถ้าเยอะหน่อยก็อาจจะต้องกู้ต้องยืมละกันนะครับกับ คนอื่นกับหนี้ในระบบนะครับก็มาช่วยกันหมุนเพื่อ จะให้ผ่านพ้นในเดือนกรกฎาคมนี้ไปได้นะครับมาดูเรื่องของ สุขภาพกันบ้างนะครับสุขภาพครับของคนที่เกิดใน ราศีธนูนะครับ สุขภาพยังต้องตอบว่า ยังต้องเตือนนะครับ เรื่องของความเครียดนะครับ ความเครียดความกังวลอยู่อันนี้นะครับ อาจจะคิดเยอะอาจจะวางแผนมากนะครับทำให้เกิดความเครียดได้ครับ ปวดหัว เวียนหัว แล้วก็สายตาด้วยนะครับยังต้องระวังอยู่นะครับกับคนที่เกิดราศีธนูนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้เลยนะครับ ก็ยังต้องระวังอยู่คราวนี้มาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของความรักถ้าท่านที่ยังไม่ได้ มีแฟนนะครับ ก็แต่ว่าอาจยังต้องครองความโสดต่อไปก่อนนะครับ แต่ว่าทางที่มีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้นะครับ อาจจะเนื่องจากความเครียดหรือเปล่า อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างครับที่ต้องจัดการในช่วงนี้ทำให้ส่งผลถึงเรื่องของความรักด้วยนะครับ อาจจะ มีเรื่องต้องขัดแย้งกัน อาจจะขัดแย้งกันเรื่องของอารมณ์ ความคิดก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ยังต้องระวังอยู่นะครับ ยังต้อง พูดจากันดีๆ ใช้ความรอบคอบ ใช้คำหวานๆสักนิดหนึ่งในช่วงนี้นะครับ ก็รู้แล้วครับว่าอาจมีปัญหาเยอะ มีเรื่องเครียดนะ แต่ก็ต้องค่อยๆคิด ค่อยๆจัดการ ค่อยๆแก้ไขกับปัญหาเหล่านั้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นดวงชะตาของที่เกิดในราศีธนูนะครับ ประจำเดือนกรกฎาคมนี้เลยนะครับวันนี้ก็ฝากกด Subscribe เอาไว้ด้วยครับ ไว้ชมคลิปดีๆจากคุณณัฏฐ์กันนะครับ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ